ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เอ่อ เรายังอยู่ในเรื่องของศาสนาน่ารู้อยู่นะคะ วันนี้คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของศาสนสถานและก็การบำรุงศาสนสถาน นะคะ มา ดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนเลย เมื่อนักเรียนเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถบอกวิธีการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมในศาสนสถาน แล้วก็สามารถบำรุงศาสนสถานของศาสนาที่ตนนับถือนะคะ ทีนี้มาดูก่อนเลยว่าศาสนสถานนะมันหมายถึงอะไรนะคะ ศาสนสถานก็หมายถึงสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนานั่นเอง จากรูปนักเรียนจะเห็นอะไรเนี่ย นี่คือนี่คืออะไรเอ่ย อยู่ที่ไหน อยู่ที่วัดใช่ไหม เอ่อ แล้วนักเรียนเคย เคยเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ไหม น่าจะเคยนะ คุณครูเชื่อว่านักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนี่ คุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายาย ก็น่าจะเคยพานักเรียนเข้าไปในสถานที่ ที่อยู่ในรูปนี้นะคะ มันคืออะไรเอ่ย ตอบคุณครูได้ไหม อ่า เก่งมาก คุณครูได้ยินว่านักเรียนหลายคนตอบว่าโบสถ์ค่ะ เก่งมากค่ะ ทีนี้มาดูว่าศาสนสถานในศาสนาพุทธอะค่ะ มันคืออะไรบ้าง ในที่นี้ศาสนสถานของศาสนาพุทธก็คือวัดนั่นเอง นะคะ ซึ่งวัดนั้น จะต้องมีมีอะไรบ้างก็คือมีแน่นอนโบสถ์ อันนี้คือโบสถ์นะคะ อันนี้คือโบสถ์นี่เราเรียกว่าพระอุโบสถ อันนี้เรียกว่าศาลาการประเรียนนะคะ สำหรับศาสนสถานของศาสนาคริสต์เราจะเรียกว่าโบสถ์เช่นกัน แต่จะเป็นโบสถ์คริสต์ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นมีรูปลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่เอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ที่สำคัญบ่งบอกถึงศาสนสถานของศาสนาคริสต์ก็คือนี่ที่ลูกศรที่เคที่เมาส์คุณครูชี้ไป อันนี้นักเรียนตอบได้ไหมว่ามันคืออะไร ใช่ มันคือไม้กางเขนนั่นเอง ทางด้านขวามือนี่ก็เช่น อันนี้คือภายใน ภายในของโบสถ์ของศาสนาคริสต์ เขาไว้ประกอบพิธีต่างๆของศาสนาคริสต์ มีใครเคยเข้าไปในโบสถ์ของศาสนาคริสต์บ้างไหมคะ ยกมือให้ดูหน่อย ส่งเสียงก็ได้ หนูค่ะ หนูค่ะ มีไหม อ่า ต่อไป ศาสนาอิสลาม เราจะเรียกว่ามัสยิดนะคะ มัสยิด นี่คือศาสนสถานของศาสนาอิสลาม คนไทยหรือคนที่นับถือศาสนาอิสลาม เขาจะไปประกอบพิธีที่มัสยิดนะคะ สำหรับศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เขาเรียกว่าโบสถ์เหมือนกัน แต่เรียกว่าโบสถ์พราหมณ์นะคะ จะมีรูปร่างลักษณะดังภาพที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปก็เป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายประจำศาสนา สำหรับศาสนาพุทธ สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายก็คือธรรมจักร รูปร่างอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูนี่เอง นี่เรียกว่าธรรมจักร เราจะนักเรียนเคยเห็นธรรมจักรใน ในที่ไหนบ้าง ในธงใช่ไหม ธงธรรมจักรที่เรียกว่าธง ธงธรรมจักร อ่า เวลาเขาปักไว้เวลาวัดมีงาน พื้นจะเป็นพื้นสีเหลือง พื้น พื้นธงนะ แล้วก็จะมีรูปของธรรมจักร เราเรียกว่าธงธรรมจักร ถ้านึกให้ดีจะสังเกตว่า บริเวณวัด หน้าวัด ในวัดก็จะมีธงธรรมจักร สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของศาสนาพุทธก็คือพระพุทธรูปนะคะ พุทธรูปก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ยุคสมัยของการก่อสร้างนะคะ สำหรับศาสนาคริสต์ สัญลักษณ์ก็คือไม้กางเขน อันนี้จะเป็นศาสนาคริสต์ในนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ จะเป็นไม้กางเขน นี่คือพระเยซู ซึ่งซึ่งถือเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ นี่เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์นะคะ สำหรับอิสลาม ศาสนาอิสลาม สัญลักษณ์ของเขาก็จะเป็นพระจันทร์ครึ่งซีกกับดาว ดังรูปนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเขา สำหรับศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็จะเป็นตัวอักษรที่เขาเรียกว่าโอมนั่นเอง ทีนี้มาดูศาสนสถาน วัดเนี่ยอันเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ ซึ่งเป็นสถานที่อยู่อาศัยหรือที่จำพรรษาของพระภิกษุสามเณรตลอดจนแม่ชี เพื่อใช้ประกอบกิจกรรม ประจำวันของพระภิกษุนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนเคยไปไปวัดเนี่ย ก็นอกจากไปทำบุญแล้วในวัดก็จะมีสถานที่ที่ เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธด้วยนะคะ วัด ในในพระอุโบสถเขาไว้ทำอะไร เอาไว้สำหรับทำวัดเช้าแล้วก็วัดเย็น คำว่าทำวัดเช้าวัดเย็นก็คือการสวดมนต์ พระภิกษุสงฆ์ก็จะมาสวดมนต์ในพระอุโบสถนะคะ เรียกว่าทำวัดเช้าวัดเย็นก็คือสวดมนต์ตอนเช้า กับสวดมนต์ตอนเย็นนั่นเอง นอกจากนั้นศาสนสถานของศาสนาพุทธก็ยังเป็นเป็นสถานที่เอาไว้สำหรับเวียนเทียนนะคะ เราเวียนเทียนในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของศาสนาพุทธ เช่นวันอะไรบ้างคะ ตอบได้ไหม เวียนเทียนวัน อ่า เก่งมากวันวิสาขะ ใช่ คุณครูแว่วๆมีคนตอบมา คุณครูนี่หูดีจริงๆเลยได้ยินมา แต่ว่าตอบดังมาก ทีนี้มาดูความสำคัญของศาสนสถาน ก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร เป็นศูนย์กลางของชุมชนในด้านต่างๆ ทั้งในอดีต ซึ่งเป็นในอดีตนั้นวัดจะเป็นสถานที่ที่สำหรับให้การศึกษานะคะสำหรับ นักเรียน ซึ่งส่วนใหญ่สมัยก่อนจะเป็นผู้ชายนะ ผู้ชายจะ เขาจะให้นักเรียนให้ผู้ชายมาเรียน ส่วนผู้หญิงก็บอกเป็นแม่บ้าน ดูแลงานบ้านไป วัดเป็นศูนย์กลางในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือกิจกรรมต่างๆนะคะของชุมชน การบวชชีพราหมณ์นะคะก็มาทำพิธีประกอบพิธีกันที่วัดนะคะ สาม เป็นแหล่งอนุรักษ์และก็ส่งเสริมเอกลักษณ์ไทย เช่น วัฒนธรรมประเพณีสถาปัตยกรรมจิตรกรรมเป็นต้น รูปภาพเหล่านี้จะพบสังพบเห็นในบริเวณวัดนะคะ นี่เป็นเรื่องอะไรรามเกียรติ์เนาะรามเกียรติ์ อ่ะมาดูว่าเราชาวพุทธเนี่ยสามารถปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ในศาสนาพุทธเราสามารถปฏิบัติตนอย่างไร ตัวอย่างนะคะ วันหนึ่งคุณครูได้พานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เดินทางไปทำบุญที่วัด ในขณะที่เดินทางเข้าไปในวัดน่ะ ก็มีเด็กเด็กชายชิสมเนี่ยได้พูดคุยกับเด็กหญิงทิตารีส่งเสียงดังมากและนักเรียนทุกคนก็ได้เข้าร่วมกันทำกิจกรรมด้วยความตั้งใจดังนี้ ด้วยการทำบุญตักบาตรเวียนเทียน แล้วก็ร่วมกันเก็บขยะทำความสะอาดบริเวณวัด จากเหตุการณ์นี้นักเรียนคิดว่าใครทำตัวเหมาะสมนะทุกคนนะคะทำตัวเหมาะสม เพราะเขาตั้งใจกันเวียนเทียน แต่จะมีนี่มีมีเด็กชายที่สมพูดคุยกับเด็กหญิงทิตารีเนี่ยสองคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการเข้าไปในศาสนสถานของศาสนาพุทธนะคะ คือวัดนั่นเองไม่เหมาะสมเสียงดัง เราไปวัดเราก็ต้องไปอยู่ด้วยความสงบทำบุญตักบาตรเวียนเทียน เก็บขยะอันนี้เหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ การแสดงความเคารพต่อศาสนสถาน ก็คือหนึ่งการแสดงความเคารพโดยการบูชากราบไหว้ การแต่งกายสุภาพเมื่อเข้าไปในศาสนสถานนะคะ สมัยนี้นี่ต้องมีป้ายห้ามนักเรียนไปวัดเคยเห็นนี่ป้ายนี้ไหม เพราะว่าหลายคนเข้าไปแต่งตัวไม่เหมาะสม พระจะห้ามก็ไม่ได้ ก็เลยนี่ทำป้ายไว้ ห้ามอะไรบ้าง ห้ามแต่งกายลักษณะนี้เข้ามาเด็ดขาด นุ่งกางเกงขาสั้น กระโปรง สั้น เสื้อสายเดี่ยว เสื้อโชว์เอวโชว์สะดือ อันนี้ไม่เหมาะสมเลยนักเรียน ทางวัดก็มีป้ายห้าม งั้นการแต่งกายต้องเป็นการแต่งกายที่สุภาพ ต้องต้องแต่งกายแบบนี้ไหม ถ้าแต่งได้ก็ดี แต่ถ้าไม่แต่งก็ไม่เป็นไร เพียงแต่แต่งกายนุ่งกางเกงก็เป็นกางเกงขายาว กระโปรงก็กระโปรงยาวๆนะคะ เสื้อก็ไม่เป็นแบบนี้เนี่ย เสื้อสายเดี่ยว เอวลอยอย่างนี้ โชว์สะดือไม่สุภาพนะคะ ต้องแต่งกายให้สุภาพ ทำอะไรบ้าง ดูแลรักษาศาสนสถานโดยการรักษาความสะอาดไม่ขีดเขียน บริหรือทำให้มันสกปรก ทำอะไรอีกไม่สูบบุหรี่เสพสารเสพติดทุกชนิดแล้วก็ไม่รังแกหรือเบียดเบียนสัตว์ในบริเวณศาสนสถานนะคะ เราสามารถบำรุงรักษาศาสนสถานได้โดยการหนึ่งหมั่นไปทำบุญรักษาศีลฟังธรรมที่วัดในวันในวันพระหรือวันสำคัญทาง พระพุทธศาสนา แล้วก็ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ให้กับศาสนสถานเช่นการทำความสะอาดปลูกต้นไม้นะคะนี่ อย่างภาพเห็นว่าประชาชนร่วมกันไปทำความสะอาดบริเวณวัดขัดฝุ่นขัดขี้โคลนขัดขี้นกนะคะ อันนี้เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ต่อไปเราไม่ทำลายทรัพย์สินของศาสนสถานนะคะนี่สามคนนี้นิสัยไม่ดีเลยไปขีดเขียนวาดรูปเล่นที่ กำแพงวัด นะคะไม่ดี นี่เด็กชายคนนี้ กินเสร็จก็ทิ้งอันนี้ก็ไม่ดี อ่ะทีนี้มาเราเรียนรู้กันแล้วเราลองมาทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมของครูไม่ยากครบงานครูสบายมากชิวๆทำอะไรล่ะก็ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพระบายสีศาสนสถานพร้อมบอกข้อปฏิบัตินะคะ ตัวอย่างนี่ตัวอย่างนะไม่ต้องลอกครูนะ นักเรียนต้องวาดสวยกว่าครูแน่นอนนี่เป็นตัวอย่างวาดภาพระบายสีศาสนสถานนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างก็คือข้อปฏิบัติในการปฏิบัติตนก็คือเห็นไหมเนี่ยแสดงความเคารพบูชาโดยการไหว้แล้วก็ทำบุญตักบาตร นะคะอันนี้ก็วาดมา แต่คุณครูไม่เน้นว่าเป็นศาสนาอะไรศาสนาพุทธคริสต์หรืออะไรก็ได้ นะคะวาดภาพระบายสีเหมือนเดิมช่องทางการส่งงาน วาดภาพระบายสีเสร็จถ่ายรูปแล้วก็ส่งมานะคะ ข้อสำคัญใช้สมุดเล่มเดิมนะมีหลายคนที่คุณครูตรวจไปน่ะใช้สมุดเป็นสมุดกราฟอันนั้นมันเป็นสมุดของป หนึ่ง หรือเปล่าคุณครูไม่แน่ใจอยากให้นักเรียนที่ ที่ยังใช้สมุดกราฟนะคะเอามาใช้สมุดที่รับไปตอนป สอง อะค่ะ ใช้สมุดเล่มนั้นอะทั้งสังคมและประวัติศาสตร์ใช้เล่มเดียวกันไปตลอดนะคะจนกว่า สถานการณ์ของการระบาดจะเป็นปกตินะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอให้ทุกคน ออย่าลืมนะคะหมั่นล้างมือออกจากสถานที่ก็ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ช่วยกันรักษาสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ